สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เราจะมาติวเนื้อหาวิชาภาษาไทย เพื่อใช้สอบโอเน็ตกันนะคะ ครูชื่อว่าครูธารารัตน์หรือเรียกสั้นๆว่าครูไอซ์ก็ได้ค่ะ เนื้อหาที่ครูจะติวในวันนี้ ครูเชื่อว่านักเรียนก็คงจะคุ้นเคยเป็นอย่างดี นั่นก็คือคำนามนั่นเองค่ะ ก่อนอื่นเรามาทบทวนกันก่อนนะคะ ว่าคำนามหมายถึงอะไรและมีอะไรบ้าง คำนามก็คือใช้เรียกชื่อ คน สัตว์ สิ่งของ สถานที่ คำนามแบ่งออกเป็นห้าประเภท หนึ่ง สามัญนาม สอง วิสามัญนาม สาม ลักษณนาม สี่ สมุหนาม และ ห้า อาการนาม คำนามชนิดแรกนะคะ มีชื่อว่า สามัญนาม จะเป็นการเรียกชื่อของคน สัตว์ สิ่งของ สถานที่ แบบไม่เฉพาะเจาะจงนะคะ เช่น วัดเป็นสามัญนาม เพราะไม่ระบุว่าเป็นวัดไหน แมวเป็นสามัญนาม เพราะไม่ได้ระบุว่าเป็นแมวของใคร ชื่ออะไร จำง่ายๆเลยนะคะ สามัญนามไม่เจาะจงค่ะ คำนามชนิดที่สองนะคะ มีชื่อว่า วิสามัญนาม เป็นชื่อเรียกของคน สัตว์ สิ่งของ สถานที่ แต่เป็นแบบเฉพาะเจาะจง เช่น วัดพระแก้ว อยู่จังหวัดกรุงเทพ แมว ชื่อมาลี เจ้าของชื่อดาว จำง่ายๆนะคะเด็กๆ วิสามัญนามต้องเจาะจงค่ะ ต่อมาเพื่อให้เข้าใจง่ายๆ เรามาดูข้อแตกต่างระหว่างสามัญนามและวิสามัญนามไปพร้อมๆกันเลยนะคะ วัดเป็นสามัญนาม เพราะไม่ระบุแน่ชัดว่าเป็นวัดไหน วัดพระแก้วเป็นวิสามัญนาม เพราะระบุชัดเจนว่าวัดชื่ออะไรและอยู่ที่ไหน ตัวอย่างอีกข้อหนึ่งนะคะ เพื่อความแม่นยำ แมวเป็นสามัญนาม เพราะไม่ระบุแน่ชัดว่าแมวตัวไหน ชื่ออะไรและเป็นของใคร แมวชื่อมาลี เจ้าของชื่อดาว เป็นวิสามัญนามค่ะ เพราะระบุแน่ชัดว่าแมวชื่ออะไร และใครเป็นเจ้าของ คำนามชนิดที่สามนะคะ มีชื่อว่าลักษณะนาม เป็นคำนามที่ประกอบนามอื่น เพื่อแสดงลักษณะ ขนาด หรือปริมาณของนามนั้นให้มีความชัดเจนยิ่งขึ้นค่ะ
ตัวอย่างนะคะ สุนัขหนึ่งตัว ขลุ่ยหนึ่งเลา มีดหนึ่งเล่มค่ะ
ต่อมานะคะ คำนามชนิดที่สี่ มีชื่อว่าสมุหนาม เป็นคำที่แสดงหมวดหมู่ของสามัญนาม หรือวิสามัญนาม เช่น ฝูง โขลง กลองค่ะ
ต่อไปเรามาดูตัวอย่างกันนะคะ ฝูงนก โขลงช้าง
ชนิดสุดท้ายนะคะ มีชื่อเรียกว่าอาการนาม เป็นคำนามที่เกิดจากคำกริยา หรือคำวิเศษ มีคำว่าการหรือคำว่าความนำหน้า เช่น การเดิน ความดี การพูด ความยาว ให้สังเกตคำว่าการนะคะ จะนำหน้าคำกริยา ส่วนคำว่าความจะนำหน้าคำวิเศษนั่นเองค่ะ มาค่ะเด็กๆ เพื่อทดสอบความเข้าใจ เรามาลองช่วยกันทำแบบฝึกหัดต่อไปนี้พร้อมๆกันนะคะ ข้อที่หนึ่ง ข้อใดเป็นความหมายของคำนาม หนึ่ง คำที่ใช้เรียกชื่อ คน สัตว์ สิ่งของ สอง คำที่ใช้บอกการกระทำของตน ติ๊กตอก ติ๊กตอก ครูให้เวลาคิดนะคะ อ่ะ คำตอบที่ถูกก็คือข้อที่หนึ่งนั่นเองค่ะ คำที่ใช้เรียกชื่อ คน สัตว์ สิ่งของ ต่อมาข้อที่สองนะคะ ข้อใดมีคำวิสามัญนามปรากฏ หนึ่ง สุชาติฟังเพลง สอง เต่าตัวหนึ่ง ข้อที่ถูกต้องนะคะ คือข้อที่หนึ่งค่ะ สุชาติฟังเพลงนั่นเองค่ะ ข้อที่สามนะคะ ปากกาด้ามนี้ราคาแพง คำว่าปากกาเป็นคำนามชนิดใดคะ หนึ่ง สมุหนาม สอง สามัญนาม คำตอบที่ถูกต้องนะคะ ก็คือข้อสอง สามัญนามนั่นเองค่ะ อ่า ทีนี้เรามาดูข้อสี่ต่อเลยนะคะ คำที่ขีดเส้นใต้ คำใดเป็นสมุหนาม หนึ่ง นกสามฝูงเกาะกิ่งไม้ สอง ฝูงนกบินมากินน้ำ คำตอบที่ถูกนะคะ ข้อสองค่ะ ฝูงนกบินมากินน้ำ และข้อสุดท้ายนะคะ โจทย์ถามว่า คำนามมีกี่ชนิด หนึ่ง สี่ชนิด สอง ห้าชนิด และคำตอบที่ถูกต้องก็คือ ห้า ชนิดนั่นเองค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะนักเรียน กับการเรียนเรื่องคำนาม ไม่ยากอย่างที่คิดเลยใช่ไหมคะ จบเนื้อหาของคำนามแล้ว ครูลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในเรื่องต่อไป สวัสดีค่ะ